สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธนูทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นดวงรายปักษ์นะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเริ่มทำนายจากคนโสดที่มีคนคุยนะคะ หรือว่ามีประเด็นความรักก่อนนะคะ ไพ่คำแนะนำ Angel จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะทำ time stamp ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณธนูนะคะ ใบที่สองหมายถึงบทสรุปความรัก ใบที่สามหมายถึงตัวตนของคนที่คุณธนูคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ สำหรับพลังงานนะคะ ประจำตัวตนของคุณในช่วงปักแรกเนี้ยต้นเดือนธันวานะคะ คุณเป็น The Star นะคะ ไม่มองว่าในเรื่องทั่วๆไปนะคะ การทำงานนะคะ การเรียน ชีวิตทั่วไป การค้าขายอะไรก็ตามนะคะ คุณประสบความสำเร็จดีนะ ก็อาจจะมีโอกาสทำให้ตัวเองได้มีชื่อเสียงมากขึ้นในวงการของคุณนะ ก็ถ้าคุณทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ย คุณอาจจะได้รับการโปรโมทนะคะ ให้เลื่อนตำแหน่งนะ หรือว่าผลงานเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ เจ้านายประเมินผลออกมาแล้ว ปลายปีนี้ก็คือผลงานทะลุเป้าอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ย ก็คุณอาจจะมีผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ก็มีชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ The Star ถ้าเกิดว่าสุขภาพเนี่ยน่าเป็นห่วงอยู่นะ ในเดือนก่อนๆเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยคุณจะรักษาหายนะคะ จะดีขึ้นนะ ถ้ามองในส่วนของความรักโดยตรงเนี่ย ไม่มองว่าตอนนี้เนี่ย ตัวคุณนะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งจะคุยคุยเริ่มเริ่มคุยกับใครเนี่ย ตัวคุณตอนนี้อาจจะไม่ได้มีคนคุยแค่หนึ่งคนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามามากมายนะ เพราะว่าคุณดูโดดเด่นนะคะ ก็แต่ก็จะมีบางคนที่คุณเลือกเอาไว้เป็นตัวเลือกต้นๆน่ะนะ ก็ซึ่งน่าจะเป็นคนที่คุณเอาไว้เป็นฝั่งคนคุยนี่แหละที่คุณนึกถึงเขาในคำทำนายเนี่ยนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าช่วงนี้จะเนื้อหอมนะคะ เพราะว่าคุณจะโดดเด่นนะ แล้วก็ใครก็ตามนะที่อาจจะมีปัญหากับคนคุยอ่ะที่คุยกันมานานแล้วเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ ก็คือพยายามไม่โฟกัสอยู่ที่เรื่องของเอ่อความขัดแย้งนะ คุณพยายามที่จะมองข้ามนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูฝั่งคนคุยนะคะ มีไพ่ Queen of Wands นะคะเอ่อคนคุยของคุณเนี่ยที่เป็นที่หนึ่งในใจเนี่ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเดียวเนี่ยเอ่อเขาก็โดดเด่นนะคะ ในในส่วนตัวเขาเหมือนกันนะ ก็ทำงานเก่ง คนลักษณะเหมือนคนธาตุไฟอะนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุไฟก็ได้ แต่ว่าลักษณะคล้ายนะ ก็คือ อาจจะรูปร่างหน้าตาดีนะคะ บุคลิกดีแหละ แล้วก็กระฉับกระเฉง ตั้งใจทำงาน มีความมั่นใจนะคะ ยังมีไฟในการทำงานอยู่ ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วหรือว่ายังอะนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะ ไปให้ถึงจุดหมายของเขาในทุกๆอย่างนะคะ คือเป็นคนแบบแบบ active มากนะ แล้วก็ มีพลังงานของ queen เนี่ยก็คือดีหน่อย ก็คือว่าจะไม่ใช่ธาตุลักษณะธาตุไฟที่แข็ง จะเป็นลักษณะอ่อนโยนหน่อย เพราะว่าเป็น queen นะคะ ก็จะมีความรักให้ด้วย แล้วก็มีพลังงานที่เป็นแบบ passion อะนะ ถ้าเกิดว่าในมุมมองของความรักเนี่ย เขาก็คือจะ รักคุณแบบ ทั้งแบบมีไฟรักด้วย แล้วก็ยัง ดูแลเอาใจใส่ดีด้วยอะค่ะ มีความอ่อนโยนนะ ก็ดีนะคะ ทีนี้เนี่ย ก็คล้ายๆคุณเลย ถ้าเกิดคุณสองคนเพิ่งเริ่มคุยกันนะเมย์มองว่าตัวเขาเองเนี่ยก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็มีคนให้ความสนใจเขาเยอะนะ เพราะเขาก็ดูสีไพ่นะ ลักษณะคือเป็นควีนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ แล้วก็ดูเหมือนเลิศๆเชิดๆใช่ไหมนะ ก็ใครๆก็อยากเข้าหานะคะ ดูเหมือนเขามีพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ ยังแบบดึงดูดอะนะคะ ดูดูเป็นคนมีเสน่ห์นะ ดังนั้นเนี่ย ใครๆก็อาจจะอยากที่จะมาทำความรู้จักนะคะ ดังนั้นเมย์จึงมองว่าในต้นต้นเดือนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มคุยกับใครนะ ทั้งคุณเองแล้วก็คนคุยเนี่ยจะมีมือที่สามเนี่ยเข้ามา สามารถที่จะมีมีมือที่สามเข้ามาได้นะคะ มาสอดแทรกในความสัมพันธ์ได้ เพราะว่าต่างคนต่างเด่นนะ เนี่ยบทสรุปความรักมันใบแรกมันก็มีเป็นสามดาบมา ทำไมไปถึงอ่านทำนองนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้มานะคะ ก็คือมันก็บ่งบอกถึงการเข้าใจผิดหรือว่าเรื่องของเรื่องราวของบุคคลที่สามที่มาสอดแทรกในความสัมพันธ์นะเป็นไปได้นะอืมถ้าเกิดว่าคุณคบกันมานานแล้วเมย์มองว่าคุณอาจจะมีทะเลาะกันบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนเนาะอาจจะมีการปิดบังกันมี The Moon นะ มี Queen of Swords แล้วก็มีสามดาบนะเมย์มองว่า มีโอกาสนะคะที่คุณจะใจร้อนนะ อาจจะพูดจาตรงไปหน่อยนะคะ Queen of Swords นะอาจจะไม่ได้ถนอมน้ำใจนะคะ ของคนรัก The Moon เนี่ยบางทีบางฝ่ายเนี่ยอาจจะมีการปิดบังทำอะไรลับหลังนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเอ่อมือที่สามเสมอไปนอกเรื่องทั่วๆไปก็ได้นะ ก็เลยส่งผลให้ช่วงต้นเดือนอาจจะทะเลาะกันนะนะคะ ก็ยังไงก็สู้ๆนะคะ มันยังไม่มีไพ่แห่งการเลิกรา ก็ยังคงอยู่ด้วยกันแหละ แต่ว่าอาจจะมีทะเลาะอ่ะ ทีนี้ในส่วนของมือที่สามอ่ะเมย์มองว่านะ คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ ปันใจหรอกนะ หรือว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ปันใจหรอก แต่ว่า มันมันมีคนเข้ามาเนื่องจากว่าเราโดดเด่นไง ก็คือว่าทั้งคู่อ่ะ ไม่ว่าฝ่ายไหนอ่ะนะคะ ก็คือคุณสองคนเนี่ย มีคนที่อยากเข้าหาเยอะ ดังนั้นเนี่ยการจะเข้าใจอะไรกันผิดมันก็มีเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าเกิดบางท่านที่แบบว่าจงใจที่จะมีหลายๆคนเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็จะทะเลาะกันเรื่องนี้แหละนะคะ รุนแรงหน่อยนะ ก็ยังไงก็ คบทีละคนน่าจะสบายใจกว่านะคะอืมไม่ว่าฝ่ายไหนนะก็คือพลังงานสามารถสลับข้างได้นะเนี่ยไพ่มันขึ้นไม่ชัดนะคะว่าใครอ่ะที่เป็นคนแบบอาจจะมีมือที่สามมาดังนั้นเมย์ก็อ่านแบบโดยรวมไว้ก่อนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทุกคู่นะคะเมย์บอกแล้วว่าบางคู่อาจจะทะเลาะกันเองเรื่องแบบเรื่องกันเองอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบุคคลที่สามเป็นไปได้นะคะอาจจะอารมณ์ร้อนนิดนึงช่วงต้นเดือนเนาะก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ พลังงานอยู่โอเคอยู่ค่ะก็ ระวังระวังนิดนึงแล้วกันในส่วนของคนที่จะเข้ามาสอดแทรกนะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่แล้วนะคะ ช่วงต้นเดือนธันวานะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรนะคุณธนูนะคะก็ดูดีไปหมดเลยนะคะดูโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะหรือว่าการทำงานถ้าคุณทำงานแล้วการค้าขายเนี่ยคุณจะมีชื่อเสียงด้วยนอกจากประสบความสำเร็จแล้วยังมีชื่อเสียงในทางที่ดีนะจะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะเอ่อชื่อเสียงเอ่อที่ทำงานประสบความสำเร็จหรือว่าเรียนประสบความสำเร็จนะคะอาจจะมีการได้รับการโปรโมทนะคะให้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโบนัสหรือว่าอะไรก็ตามนะคะก็คือ ดวงมาดีมากอะค่ะเป็น The Star นอกจากจะประสบความสำเร็จแล้วยังยังสร้างชื่อให้ด้วยนะคะยังไงก็ดีใจด้วยเพราะว่าคุณเองก็ทำงานหนักมาตลอดทั้งปีอยู่แล้วเนาะอาจจะ ถ้าแบบง่ายๆที่สุดก็คือบอสอาจจะประเมินผลการทำงานออกมาแล้วดีอะนะคะก็ประมาณนั้นได้นะคะรับการขึ้นเงินเดือนอะไรแบบนี้นะ ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาสุขภาพเนี่ย The The Star ก็หมายถึงว่าสามารถที่จะรักษา ตรงนั้นได้นะคะหายขาดนะคะก็อาจจะเจอหมอดีหรืออะไรแบบนี้นะอืม ทีนี้ถ้าในส่วนของเรื่องของความรักเนี่ยเมย์มองว่าถ้าทะเลาะกันนะก็จะคุณน่ะจะไม่ค่อยกุ้มใจเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณเหมือนกับ เอาพลังหรือว่าเอาความคิดเนี่ยไปไปอยู่ในส่วนที่มันเป็น positive ในด้านอื่นๆของชีวิตมากกว่าก็เลยถึงแม้ว่าจะ มีปัญหากับคนรักนะคะหรือว่าคู่สมรสเนี่ยแต่คุณก็ไม่ไม่ติดอยู่กับความเศร้าหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้ไปคิด จิตตกอะค่ะก็คือ enjoy กับชีวิตอยู่นะส่วนของคน คนรักของคุณนะสามีหรือภรรยาเนี่ยเขาเป็น Queen of Wands นะไม่มองว่าตอนนี้ตัวเขาเองก็โดดเด่นเหมือนกันในเรื่องของการทำงานนะคะก็มีไฟเหมือนกันก็ช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีความสวีทนะในในครอบครัวเหมือนต่างคนต่างไปลุยงานอะตัวตัวแฟนคุณก็คือเขาก็โดดเด่นแล้วก็ได้รับได้รับการโปรโมทอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเกิดค้าขายก็คือ เอ่อเป็นช่วงเวลาดีเลยนะอาจจะมีการขยายการค้าหรืออะไรเงี้ยก็คือ Queen of Wands อะคือมีไฟที่จะทำอะไรต่อไปอะถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วแต่ก็ยังคงมองหาลู่ทางอนาคตที่จะทำต่อไปแล้วก็มีพลังด้วยที่จะทำอะนะคะก็ดีนะแล้วก็ถ้าเกิด คุณยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ยังไม่ได้แบบว่าจนถึงขั้นที่จะไม่มีใครมาจีบแล้วเนี่ยนะคะก็คือเป็นผู้ใหญ่มากอะถ้าคุณยังอยู่ในช่วงกลางคนไปมองว่าทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขาเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ก็คือว่าด้วยความที่ว่าคุณสองคนโดดเด่นทั้งคู่ในในช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ย ฝั่งเอ่อของ ตัวสามีภรรยาคุณเนี่ยก็เด่นทั้งในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็การประสบความสำเร็จในการทำงานเขาอาจจะมีคนมาแบบแอบชอบก็เป็นไปได้นะตัวคุณเองก็เป็นเดอะสตาร์เนี่ยยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยก็คือก็อาจจะมีคนมาแอบชอบคุณแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้เอ่อ ชีวิตรักของคุณเนี่ยจะมีการทะเลาะกันในเรื่องนี้เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่สามดาบมันขึ้นมาใบแรกเนี่ยเมย์มองว่าบางทีอาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้ในเรื่องของคนที่พยายามจะเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์นะแล้วก็ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยอาจจะแบบปิดบังไม่ให้ สามีหรือภรรยารู้ไงเพราะไม่อยากให้ไม่อยากให้แบบไม่สบายใจก็เลยอาจจะไม่บอกว่าเนี่ยคนนี้มาตามจีบฉันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มันก็จะมีการที่ได้รู้จนได้ว่ามีคนมาตื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะแล้วก็มีการปวดใจเป็นไปได้นะก็เนี่ยอ่านเบาๆก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้มีส่วนของมือที่สามมาเมย์มองว่าคุณสองคนอาจจะไปมุ่งมั่นเรื่องการทำงานแล้วก็ อืมอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าใจอะไรกันผิดนะอาจจะใจร้อนนะนะคะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้นะหรือมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่แอบปิดบังนะคะบางอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวเนี่ยก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ทะเลาะกันก็เลยทำให้ในช่วงต้นเดือนอาจจะบรรยากาศไม่ค่อยดีนะมีการแบบหมางเมินกันทะเลาะกันนะประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะถ้าเกิดเอ่อเป็นส่วนของการตั้งใจเลยที่จะแอบไปมีบุคคลที่สามเนี่ย ก็คือความลับมันจะเปิดเผยแหละนะเพราะว่ามีมีไพ่ดาบมาไม่มองว่าจะต้องมีการแบบพูดกันน่ะนะคะเคลียร์กันแบบเด็ดขาดนะแล้วก็ส่งผลให้ ความรู้สึกบรรยากาศในครอบครัวเนี่ยในชีวิตรักเนี่ยมันไม่ดีนะคะมันเป็นสามดาบคือเมย์มองว่ามันจะมีโป๊แตกอะนะคะก็คือจะจับได้ว่าแอบไปมีใครอะไรแบบนี้ซึ่งเมย์ก็ไม่สนับสนุนเลยนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันนานแล้วนะคะแล้วก็จะไปมีมือที่สามแบบตั้งใจนะยังไงก็อยากให้ ซื่อสัตย์ต่อกันดีที่สุดนะคะเพราะว่าการมีมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ที่ในคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมันมีแต่ว่าจะทำให้ คน คนนึงนะคะเสียใจนะคะ คู่ของเราอะหรือว่าอาจจะทำให้ผู้หญิงที่เข้ามาหรือผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยในบุคคลที่สามเนี่ยเขาเสียใจด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้ด้วยว่าคุณแต่งงานแล้วเนี่ยยิ่งจะหนักเลยนะคะมันเป็นการทำบาปด้วยเนาะยังไงก็สู้ๆนะสำหรับคนที่พลาดไปแล้วอยากให้แก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะดวงรายเดือนออกแล้วนะคะก็ดวงก็เป็นในทิศทางที่โอเคนะในส่วนของมือที่สามก็เหมือนกันเดี๋ยวคุณก็จะคลี่คลายไปได้แต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะมีการแบบ จับได้อะนะคะในในบางคู่นะที่มีปัญหาตรงนี้แต่ถ้าคู่ไหนไม่มีเลยเนี่ยไม่ต้องเอาคำทำนายในส่วนของมือที่สามไปใส่ใจนะคะเป็นอันนี้อ่านให้สำหรับคนที่เขามีนะ จริงๆแล้วนะคะคลิปของราศีธนูเนี่ยไม่อ่านไปแล้วในช่วงเช้านะแล้วมีปัญหาทางเทคนิคนะคะเสียงไม่มีนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าไพ่ขึ้นเกี่ยวกับมือที่สามชัดมากเลยดังนั้นเมย์มองว่าพอเมย์มาเปิดให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นซ้ำนะคะคิดว่าจักรวาลอยากส่งสารถึงคนที่กำลังมีปัญหาในส่วนนี้อยู่นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาไม่เกี่ยวนะ เป็น เป็นสารโดยตรงจากจักรวาลที่จะให้คนที่เขามีปัญหานะตรงนี้นะคะ ได้รับรู้ว่า ปัญหาเกี่ยวกับการนอกใจกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำ Angels ค่ะ Retreat นะคะ Retreat เนี่ยเมย์มองว่าการที่จะจบ ปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะกันนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆหรือว่าใจร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยการที่ต่างคนต่างพากันไปอยู่ปลีกวิเวกอะสมมติถ้าคุณแต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็คือชวนกันไปเที่ยวไปปลีกวิเวก ไม่จำเป็นต้องเที่ยวแบบสนุกสนานก็ได้ คืออยากให้ไปใช้ชีวิตแบบสงบสงบแบบว่าต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ การ retreat การไปสงบจิตสงบใจนะ หรือว่า retreat เนี่ยอาจจะ retreat คนเดียวก็ได้ คุณสองคนอาจจะปลีกวิเวกไปแยกกันอยู่ก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าแยกบ้านนะคะ หมายถึงว่า อยู่คนละมุมก็ได้ถ้าแต่งงานกันแล้วอะแล้วก็ทำในกิจกรรมที่ตัวเองชอบอะมันอาจจะทำให้ได้คิดอะไรมากขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆเนี่ยเราอาจจะมองมันได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเกิดคุณมีปัญหาหนักเนี่ยการแยกกันอยู่ก็เป็นคำตอบที่ไม่เลวนะคะ ก็คือลองลองอยู่คนเดียวดู แล้วก็ใช้ เวลาเนี่ยกับตัวเองแล้วก็คิดนะคะ ทบทวนถึงเรื่องที่มันผ่านมาว่าปัญหาครอบครัวมันมีอะไรบ้างยังไงนะ มันจะช่วยคุณใจสงบ แล้วก็เนี่ยมันก็คล้ายๆ The Star นะ คือการเยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วเดี๋ยวคุณจะแก้ปัญหาได้เองแหละ เพราะว่าดวงเนี่ยมันมาดีแล้วนะคะ ในในดวงรายเดือนเมย์เปิดไปแล้ว แล้วก็เมย์มองว่าในในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยคุณจะ happy แล้วแหละกับชีวิตครอบครัวนะคะ ในในคู่ที่มีปัญหาเรื้อรังนะ สำหรับเรื่องของมือที่สามเนี่ยเมย์มองว่าควรที่จะแก้ไขเลยนะคะ ก็อย่าให้มันแบบข้ามปีไปเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่าแต่งงานแล้วก็ตามนะคะ ก็เลือกสักคนหนึ่งนะคะ คนที่แต่งงานแล้วก็ควรจะ ตัดสินใจนะคะ โดยเร็วด้วยนะ ถ้ายังโสดอยู่ก็ มันก็ยังไม่ไม่ไม่เป็นความผิดเท่ากับคนที่มีคู่แล้วแล้วก็มีมือที่สามเข้ามาเนาะยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายคุณธนูเนี่ยมือมีที่สามอ่ะเมย์ก็อยากจะให้คุณช่วยเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปให้เร็วที่สุดนะคะ คู่ของคุณเขาจะได้ไม่ต้องเสียใจนะ แล้วก็หน้าไพ่เนี่ยมันสามารถสลับข้างได้นะคะ ก็ถ้าใครเป็นชาวสองก็ลองสลับข้างกันเองได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามัน resonate กับคุณมากกว่าในแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ